งาช้างสามเศียรถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่โบราณให้การนับถือในการบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ ทันทีที่ลูกค้าได้ส่งภาพมาว่าเดี๋ยวจะนำช้างสามเศียรองค์นี้หรือว่าชิ้นนี้นะคะมาให้ซอได้ทำการออกแบบงานเลี่ยมเนี่ย ซอตื่นเต้นมากเลยนะคะเพราะว่านานๆจะได้เจอคนนำแบบนี้มาให้ซอทำซึ่งมีอยู่ในหัวเยอะมากไม่ว่าจะจัดเต็มมากจัดเต็มน้อยลูกค้าบอกว่าอยากได้เป็นลายเส้นที่มันดูไม่ใช่เส้นแบบเรียบๆจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้อยากได้เยอะมากเนื่องจากอยากให้เห็นตัววัตถุของช้างเนี่ยนะคะเต็มเต็มเยอะกว่าทองดังนั้นโจทย์ของซอคือก็จะคาดตามบ่าที่เป็นจุดยุทธศาสตร์หรือว่าจุดสำคัญของช้างที่จะทำให้ดูเด่นและสง่าขึ้นค่ะโดยจะคาดตรงที่กลางหน้าผากนะคะของเศียรของพระทั้ง3องค์นะคะและบริเวณที่งวงของช้างนะคะและฝังเม็ดทองที่ตาโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านบนนี้นะคะจะต้องใช้เป็นงานที่จะต้องเสริมห่วงลงไปเพื่อที่ลูกค้าจะห้อยไปที่ด้านหลังของสร้อยคอของลูกค้าค่ะทางร้านจึงออกแบบว่าถ้าเป็นงานฉลุนี่ดูจะไม่เข้านะคะขอเป็นงานแบบทึบๆแล้วเลเซอร์ยึดติดแบบเบาๆเพื่อป้องกันนะคะไม่ให้มันหลุดหรือว่าทำให้มันแข็งแรงมากขึ้นค่ะตามตำราโบราณนะคะช้างถือว่าเป็นสัตว์วิเศษเป็นพาหะของพระอินทร์นะคะตามคติพุทธของพราหมณ์ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในสัตว์มหัศจรรย์อันดับต้นในนิยายของคนไทยค่ะซึ่งใครที่ได้บูชาช้างสามเศียรเนี่ยจะช่วยเสริมทางด้านของความเมตตาคนรักใคร่ปราณีขอความสิ่งใดก็จะประสบความสำเร็จทางด้านของปัญญาและการงานค่ะผนวกกับงาช้างถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของคนไทยนะคะการที่ได้พกพาไว้แล้วให้มันแนบกับตัวหรือว่าแนบกับผิวกายของเราเนี่ยก็เชื่อว่าจะนำสิ่งที่ดีงามป้องกันคุณไสยซึ่งเป็นเจ้าป่าเจ้าเขานะคะของตัวงาช้างให้ปกปักรักษาเราด้วยค่ะ งานเลี่ยมชิ้นนี้นะคะใช้น้ำหนักทองโดยประมาณ3กรัมปลายๆจนถึง4กรัมได้เลยค่ะ ซึ่งใช้งบอยู่ที่ประมาณ 10,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะคะสำหรับใครที่อยากจะเลี่ยมงานลักษณะแบบนี้หรือว่าใกล้เคียงกว่านี้หรือว่าอยากจะจัดเต็มมากกว่านี้นะคะสามารถปรึกษาทีมงานของซอได้ค่ะมีทีมงานออกแบบให้กับลูกค้าเพื่อให้ตรงใจคุณมากที่สุดค่ะหน้าร้านของเราตั้งอยู่ปทุมธานีนะคะปทุมธานีคลอง2หน้าตลาดสดไอยราหลังตลาดไทยเปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์หยุดทุกวันพุธค่ะ